ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับ เมื่อนี้ ESAN BANPA STORY นำพาพี่น้องสุผู้สุคน ขึ้นเลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินนะครับเมื่อนี้มาแต่เช้าอีกคือเก่านะครับ กับการไปหาไต่เห็ด ในช่วงดึกๆนะครับผม กับบรรยากาศการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ เชิญพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มาลุ้นกันการ หาอยู่หากินมื้อนี้จะหมานหรือบ่หมานนะครับผม สิมีเห็ดคือเก่าบ่ <laughs> นะครับเพราะว่าคลิปที่ผ่านมา ผมพาพี่น้องไปเก็บเห็ดหน้ามุมนะครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับผม ก็ได้พออยู่พอกินนะครับแต่ว่าคลิปนี้ จักสิได้หรือบ่ได้นะครับเดี๋ยวเชิญพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับผม ครับผมเปิดรายการกันด้วยเห็ดดอกงามๆนะครับผม ตอนนี้มาถึงโครงเห็ดแล้วนะครับ วันนี้มาไต่เห็ด ส่องเห็ดหาเห็ดนะครับผมเห็ดนามุมนะครับ พิกัดอยู่ป่าเห็ดนามุมนะครับ บ้านแสงอรุณ ตำบลบุญท่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับโคกบ้า หรือว่าผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าที่ผมบอกเพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์ว่า บอกโคกบอกป่าไหมครับกินอยู่ทางใดสันจังหวัดใดนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับนี่อีกดอกหนึงครับ ยังไงงามๆนะครับมื้อนี้ยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าโคก ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับฝนบ่ตกใส่นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ตกอยู่นะครับแต่ว่าตกทั้งเอื้อน บ้านผมอาจจะบ่ตกหรือ อาจจะตก แต่ก็บ่ตกแห้งนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยนะครับการหาอยู่หากินมื้อนี้จะมาคือเก่าบ่ครับ นี่ครับ ยังพอมีดอกอยู่นะครับผมเนี่ย ดอกกระลาตุ่มๆงามนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ดอกน้อยๆนะครับผม ถึงกันไปเลยครับ ตรงนี้งามอยู่นะครับผมนี่ดอกง่ายๆนะครับ ตุ่มๆเลยนะครับผม หมองละดอกสองดอกก็ได้รุ่นกันไปเรื่อยครับ ดอกงามๆนะครับ ฝนบ่ตกใส่นะครับเพราะว่านี่ฝนตกทางอื่น แต่ว่าทางบ้านนี่น่าจะบ่ตกนะครับเพราะว่าเบิ่งสภาพดินแล้ว แห้งคักนะครับ ดอกเห็ดก็จะเริ่ม ถึงแดดก็จะเป็นแดงๆดำๆแล้วเนี่ยแบบนี้ถึงแดดเผานะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดอกงามอยู่นะครับผมได้รุ่นไปเลยครับ สองดอกนะครับผมนี่ดอกแรก แล้วก็นี่ดอกที่สองนะครับงามๆเลยนะครับผม นี่ดอกตุ่มๆงามๆนะครับ ยังคงพอมีให้ได้เก็บไปเลยครับผม อีกแล้วนะครับ เป็นดอกงามๆนะครับ สองดอกนะครับดอกน้อยๆอีก ถือว่าดอกงามอยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังได้เห็ดแล้วนะครับ ประมาณจาก ถ้วยน้อยนึงนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับ จุดนี้ก็งามนะครับนี่ ตุ่มๆเลยนะครับ สองดอก แล้วก็อยู่ด้านในนะครับในกรอบเพก ดอกบานนะครับ แต่เมื่อสภาพเราบานคักแล้วแต่ว่ายัง ดอกแข็งนะครับเพราะว่าฝนมาตกใส่มันก็จะแข็งนะครับ ข้อดีของเห็ดที่ฝนมาตกใส่นะครับถึงแม้ว่าจะดอกบาน แต่ว่ายังเป็นดอกแข็งนะครับยังสมบูรณ์เนาะ คันถือฝนนี่เปื่อยนะครับเน่าเร็วนะครับ มีรุ่นกันไปเรื่อยครับผม ของนี้เริ่มบานนะครับผม แต่ว่าก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับ ตึมกันไปเรื่อยครับผม เจออีกตรงนี้นะครับ สองดอกงามๆนะครับผม ครับ เติมกันไปเรื่อยนะครับมองละเล็กละหน่อยนะครับมองละดอกสองดอกนะครับ ยังบ่ทันพอเป็นมุ้ยใหญ่นะครับมื้อนี้ก็จะพอมองละดอกสองดอกจังซี่นะครับไปเรื่อยครับผม นี่ก็มีดอกนึงนะครับ ว่าก็งามอยู่นะครับ มื้อนี้ตั้งแต่เก็บมานะครับยังบ่ทันพอเป็น หมู่ใหญ่ๆนะครับแต่ว่าก็พอเรื่อยๆนะครับมองละดอกสองดอกไปเรื่อยครับ เป็นดอกบานนะครับ เริ่มบานแล้วนะครับ เติมกันไปเรื่อยครับ สองดอกนะครับเนี่ย ดอกแรกดอกบานนะครับ ดอกที่สอง ดอกตูมนะแต่ว่าเริ่มจะเทาแล้วนะ ขาเริ่มจะเน่าแต่ว่ายังใส่ได้อยู่นะครับ สองดอกนะครับเติมกันไปเรื่อยครับผม ไว้หล่นพอได้เก็บไปเรื่อยครับ มีอีกดอกหนึ่งครับเนี่ย ดอกงามๆเลยนะครับ แล้วก็ดอกน้อยๆดอกนี้นะครับ หมองนี้สองดอกครับถึงจะได้ว่าหลายแต่ว่าก็เก็บสะสมไปเรื่อยครับ ดอกนึงครับผม หลืบในหิน ห้อย ทากินนะครับห้อย กินคือกินนะแต่ว่ายังคงใช้ได้อยู่นะครับดอกนี้อีกหนึ่งดอกนะครับเตือนกันไปเลยครับ ดอกงามๆนะครับผมเนี่ย ดอกแรกนะครับแล้วก็มาดอกนี้นะครับดอกบาน นี่ครับก็พอได้ลุ้นพอได้เก็บไปเรื่อยอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะบ่หลาย ดอกบานนะครับเนี่ย ดอกบานอีกหนึ่งดอกงามๆครับผม ก็ตึงกันไปเรื่อยนะครับ มื้อนี้ออกบ่เป็นหมู่นะครับ หัวดอกสองดอกแต่ว่าก็ มีให้เก็บไปเรื่อยๆอยู่นะครับ อีกดอกนึงงามๆนะครับผม ตุ่มๆเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ โพเพแล้วนะพอสีแจ้ง บรรยากาศแบบว่า กำลังจะแจ้งนะครับจังน้อยก็จะบริใส่ไฟอีกแล้วครับผม โอ้ดอกนี้งามครับนะครับ เป็นดอกบาน แต่ว่ายังแข็งใหม่ ในการไม่ เข้าใจว่ามีดอกเดียวนะครับบ่แม่นครับ ใส่ดอกบานก็มีดอกตูมน้ำนะครับ แต่รู้แล้วจุดนี้สองดอกงามๆครับผม เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเติมกันไปเรื่อยครับ จุดนี้ก็มีดอกนะครับผมเนี่ยโอ้สองดอกนะครับ สองดอกตุ่มงามๆนะครับผม ครับดอกนี้อีกดอกนึงนะครับตอนนี้ มาใส่ไว้ซองดอกนะครับ เพราะว่าเริ่มแจ้งแล้วแต่ว่าก็บรรยากาศก็ พอผมพูดอยู่นะครับ ผมบ่ทันแจ้งครับไปเลยนะครับผม นี่ อีกหนึ่งดอกเติมกันไปเลยครับ ดอกบานนะครับผม งามๆเลยนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ครับผม ดอกตูมนะครับ ยังคงมีให้ได้รุ่นได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะบ่ได้เกิดเป็นหมู่คือ ครั้งก่อนๆนะครับแต่ว่าก็แต่ละดอกที่ได้มากก็มีแต่ดอกงามนะครับผม ตรงนี้อีกสองดอกนะครับผม สองดอกงามๆนะครับ ดอกกลมตูมนะครับผมแบบนี้นะ แกงแซ่บนะครับแกงเรา สูตรน้ำมันฮ้อนโอ้แซ่บคักนะครับ ดอกบานนะครับผมเนี่ย หนึ่งดอกครับ สองดอก แล้วก็จะมีดอกที่สามนะครับ จุดนี้เจอดอกบานๆน้ำงามสามดอกน้ำกันครับผม ดอกนี้แตกนะครับ นี่ครับผม สามดอกนะครับเพราะจะเติมกันไปเรื่อยครับ ดอกนี้ก็งามนะครับผม ตุ่มๆนะครับ เติมกันไปเลยครับ นี่ดอกบานนะครับเฒ่าแล้วแต่ว่า สภาพยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ดอกนี้ก็งามนะครับผม ขาขาวๆยาวๆนะครับดอกอมตุ่ม ดอกแบบนี้นะครับแกงหวานแล้วก็แซ่บดีครับ มันบานอีกดอกนึงครับตื้มกันครับผม ตอนนี้ก็ได้เห็ด พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่หลายปานใดนะครับนี่ ตรงนี้เปลี่ยนตานะครับ บ่ได้เอาตาน้อยตานั้นมานะครับตาน้อยอีกใบหนึงครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้พอสมควรแล้วนะครับ หาไปเลยครับผม อีกดอกหนึงครับผม เหลือในร่องน้ำแล้ว ห้อยกินคือกินนะครับแต่ว่า ก็ถือว่ายังงามอยู่นะครับอีกหนึ่งดอกหนึ่งดอกเติมกันไปเลยครับผม ครับผมระหว่างทางย้ายไม้นะครับ พอเฮ็ด นาแลนะครับนี่ ดอกบาน แล้วก็ดอกตูมดอกนี้นะครับจะใส่มีดจิ้มเอา คือตอนนี้ย้ายไม้มาอีกไม้หนึ่งนะครับ เพราะไม้ที่แล้วนี่มัน หาจนทั่วแล้วนะเบิดแล้ว นี่ระหว่างทางก็พอเห็ดที่สามารถกินได้นะครับเก็บเอาอีกครับผม เข้าสู่ไม้ที่สองนะครับ ดอกแรกเลยนะครับของไม้ที่สอง ซึ่งก็บ่รู้ว่าอันจะมีหน่อยมีหลายนะครับ ให้ลุ้นกันไปเรื่อยนะครับกับการ หาไม้ที่สองนะครับปลาเห็ดหนามุมครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับดอกตูมงามนะครับ แสดงว่าไม้นี่นะครับรอบที่แล้วนี่ก็จะออก พอสมควรอยู่นะเพราะว่าผมเห็นห้อยเคี้ยห้อยยางหลายอยู่ แต่ก็บ่รู้ว่าจะออกหน่อยหลายปานใดนะครับ เพราะว่า ผมมาเก็บครั้งที่แล้วผมบ่ได้มาไม้นี่นะครับ เก็บอยู่อีก สองไม้นะครับ นี่ดอกเท่านะครับ แสดงว่าไม้นี่ครั้งที่แล้วก็คงจะออกพอสมควรอยู่นะครับเพราะห้อยคนเชียร์ห้อยคนปาดขาไว้นะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับ หนึ่งดอกงามๆครับผม เติมกันครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมเจอเห็ดปวกนะครับ ซึ่ง ข้างบ้านผมหายากๆนะครับ ข้างๆเห็ดปวกก็จะมีเห็ดนางมุมดอกน้อยๆนี่ครับเห็ดปวก เห็ดปวกนะครับ หรือภาษากลางเรียกว่าเห็ดโคนนะครับ บ้านผมบ่ค่อยมีนะครับ ผมบ่เคยได้เก็บเห็ดปวกลงเพิ่นจ้าคลิปจากเทื่อนะครับ พอแต่ละดอกสองดอกนะครับ มันบ่หลาย นี่ เห็ดปวกนะครับ หรือภาษากลาง เรียกว่าเห็ดโคลนหมูเห็ดโคลนว่าซั่น <laughs> ภาษากลางเรียกว่าเห็ดโคนนะครับ บ้านผมเรียกว่าเห็ดปวก นะครับ บอกว่าเห็ดปวกหลายคนอาจจะบ่เข้าใจนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็เอิ้นมันคือกันนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดปวก นะครับแต่ว่าคันว่าเป็นภาษากลางก็คือเห็ดโคนนะครับ นี่ดอกถือว่างามมาดอกตุ่มนะครับ มันบ่ค่อยมีหลายนะครับ เห็นมองแล้วดอกสองดอกสามดอกนะครับ เพื่อเดียวสูงสุดกับมูละหาหกดอกนะครับ ปีพ่อปีละเทื่อสองเทื่อนะครับ มันบ่ค่อยหลายหรืออาจจะปลาเอื้อนหลายอยู่แต่บ้านผมบ่ค่อยมีนะครับ ครับพี่น้องครับเห็ดละโงกคือกันนะครับ แต่ว่าบ้านผมจะเอิ้นว่า เห็ดขี้ไก่เดือน ครับ ซึ่งผมเคยถามแม่ผมว่ากินได้บ่ เพราะว่าเห็นน้ำโคกคือหลายแท้นะคนคือบ่เอาว่าซั่น แม่ก็ว่ากินได้อยู่นะครับเป็นยืนยันว่ากินได้ เป็นว่ามันแห้งแซ่บว่าซั่น เสียงอ่อนดีนะครับนี่ แต่ว่าบางคนอาจจะบ่เคยกินนะครับ ก็ ผมก็บ่เคยกินด้วยกันแล้วแต่ว่าไทยพี่น้องเบิ่ง นี่ดอกตุ่มๆงามๆนะครับ เป็นเห็ดละโงกคือกันนะครับ ขา จะ โกนนะครับ ขาบ่ตันนะครับขาจะเป็นโกนๆเป็นเห็ดที่กินได้นะครับแต่ว่าก็บ่เคยกินนะครับ ไทยพี่น้องเบิ่งกันซื้อครับผม ไม้นี่ก็ บ่มันนะครับได้เห็ดซีซาหาดอก ก็จะย่างหาต่อไปครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปซ่องเบิ่งเห็ดละโงก พาเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองนะครับ ก่อนจะถึงทางลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ เริ่มมาฮอดแถวๆตีนภูแล้วนะครับ ก็จะพาพี่น้องไปเลาะ ไปซ่องเบิ่งเห็ดละโงกมันจะเหลือบ่ ครับเพื่อฟุก ได้จักซีซาหาดอกพอได้เติมกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกันครับ ย่างผ่านป่าเห็ดละโงกขาวละโงกเหลืองครับทางลงก็บ่เห็น ก็เลยย่างมาใกล้จะลงแล้วนะครับผ่านโฮมกอ เจอเห็ดกอนะหรือว่าเห็ดแดงนะครับผม ดอกกำลังบานเลยนะ ไปเติมกันนะครับแกงกระแซบนะครับผม จะเคลียร์หาม้วนเพื่อจะมีอีกนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้เจอเห็ดกออีกแล้วนะครับ บ่ไกลจากกันเท่าไหร่นะครับ จากกันบานนะครับ ตรงนี้แตก เกิดจะในกอเพชรก็ได้แต่นะครับ กระดอกนี่ครับ ดอกนี้ก็งามอยู่นะครับ รวมไปถึงดอกข้างในอีกนะครับผม มีสองสามดอก ดอกนี้เขาเอาได้ปะเนาะเนี่ยจะเอาไป พอล้างได้อยู่นะครับผม ก็จะเติมกันไปเรื่อยนะครับ อีกดอกนึงครับผม บ่ห่างกันปานใดนะครับ ก็เติมกันไปเรื่อยครับ ครับผมวันนี้การหาอยู่หากินนะครับเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กับช่วงเช้าๆนะครับ คือผมมาตั้งแต่ดึกๆนะครับในไต่ไฟในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถึงช่วงที่ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ จะให้พี่น้องได้เบิ่ง ผลงานของการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ ก็ บ่ค่อยได้หลายปานใดนะครับมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับท้ายๆของ การออกการเกิดของเห็ดรอบนี้แล้วนะครับ ก็คงจะเป็นรอบต่อไปไม่ค่อยจะออกหลายนะครับ คลิปที่ผ่านมาก็ได้หลายอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งผมบ่ได้มานะประมาณจัก มื้อหนึ่งที่ผมบ่ได้มานะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับ ขันมาก็คงจะได้หลายอยู่นะก็ได้มาช่วงหลังนะครับก็คือมื้อนี้นะครับว่างจากเวียกจากงานก็เลยขึ้นมาแต่เช้านะครับ มาแต่ดึกๆมาไต่เอานะครับ ผมแล้วก็ช่วงเช้าๆก็เก็บมาเรื่อยๆจนถึงทางลงนะครับ การหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้หลายปานใด แต่ก็พอได้อยู่ได้กินพอได้แกงนะครับ ผม มื้อนี้ เปลี่ยนตาอีกหน่วยหนึ่งอีกลูกหนึ่งนะครับ ตาขนาดกลางนะครับก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่ตานี่นะครับ ก็เห็ดตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ผมนี่ พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มีเห็ดหยังซะแหน่ นะครับ มีเทิงเห็ดกอนะครับ เห็ดหน้ามุม นะครับ หลักๆก็มีอยู่สองอย่างนี่นะครับ ก็คือมีเห็ดหน้ามุมเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดกอนะครับ ในช่วง ทางลงนะครับ มีเห็ดหน้าแหล่ดอกสองดอก มีเห็ดปวกดอกหนึ่ง <laughs> นะครับ เติมกัน ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่นะครับมื้อนี้ก็ ถือว่าหมานในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้เต็มตา คือคลิปบางคลิปนะครับ ผมคือคลิปก่อนๆแต่ว่าก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่ยังคง ให้เกียรติเขามาทักทาย นะครับ มาเบิ่งคลิป มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เบิ่งคลิปเสร็จแล้วนะครับ เบิ่งคลิปจบแล้ว ฝากกดติดตามให้ช่องอีสานบ้านป่านำกันแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกๆการติดตามรับชมรายการพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสุขสำบายดีกันสุขผู้สุขคน บ่เจ็บบ่จนเงินทอง เต็มถุงเต็มทาไปแล้ว สวัสดีครับ